ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีพิจิกคือดาวอังคารนะครับ การที่ดาวอังคารนั้นโคจรเข้ามาสู่ในเรือนลาภะเรือนของโชคลาภตรงนี้จะส่งผลลัพธ์ทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นจะหยิบจับหรือทำอะไรมักจะได้รับความราบรื่น มักจะได้รับความสำเร็จ มักจะได้รับความช่วยเหลือเกิดขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครนะครับที่เป็นชาวราศีพิจิกคาดหวังความช่วยเหลือจากใครก็แล้วแต่ช่วงจังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ลงตัว หรือใครนะครับคาดหวังในเรื่องราวของความราบรื่นไม่ติดขัด ช่วงจังหวะในเดือนนี้ก็เช่นเดียวกันจะอยู่ในจุดที่ลงตัวมากๆกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าในเดือนสิงหาคมนี้ จุดของความราบรื่นในดวงชะตาเกิดขึ้นแล้วนั่นเองสำหรับชาวราศีพิจิก ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของชาวราศีพิจิกกันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าเรื่องการงานของคุณถือว่าอยู่ในจุดที่ดีมากๆกันเลยทีเดียว การที่ดาวประจำตัวด้านการงานของคุณนั้นคือดาวพระอาทิตย์ โคจรเข้ามาสู่ในภพเรือนของสุภะภพเรือนของความสำเร็จภพเรือนของการเติบโตการพัฒนานะครับ แบบนี้มันก็เท่ากับว่าเรื่องการงานของคุณจะมีเกณฑ์การที่จะเติบโตขึ้น ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นกว่าเดิม ใครคาดหวังเกี่ยวกับออเดอร์ปังๆรัวๆ คุณจะประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายเกิดขึ้นนะครับ และสิ่งดีๆต่างๆ เหล่านี้ด้านการงานของคุณยังไม่จบ เพราะนะครับพอหลังจากในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม เมื่อดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนของตัวเองตรงนี้ หรือเรียกว่าการงานเป็นเกษตร เท่ากับว่าชีวิตของชาวราศีพิจิกจะมีความมั่นคงมากๆเลยทีเดียวเกี่ยวกับการงาน ใครคาดหวังเกี่ยวกับการงานที่มั่นคง เติบโตสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นไปอย่างดี เพราะฉะนั้นมันประจวบเหมาะกันทุกอย่างครับ การงานของคุณในเดือนนี้ถือว่าดีตลอดทั้งเดือน ในเรื่องราวของดาวประจำตัวของคุณก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ราบรื่น ฉะนั้นเรื่องราวของการประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในทิศทางของการงานที่คุณคาดหวังกับการเติบโต หรือมีเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่ คุณจะสำเร็จได้ตามเป้าหมายเกิดขึ้นนั่นเอง สุดท้ายนะครับในเรื่องราวของการงานของคุณก็จะส่งผลลัพธ์ในเรื่องราวของความมั่นคงเกิดขึ้นเลยทีเดียวครับสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณนั้นคือดาวพฤหัสบดี ก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นนะครับจะเป็นลักษณะของการเงินที่ยังขับเคลื่อนได้ดีอยู่ ยังเป็นลักษณะของการเงินที่ยังจะให้โชคให้ลาภกับคุณเกิดขึ้นได้อยู่เช่นเดียวกัน แต่นั่นแหละครับมันเป็นลักษณะของการเงินเองนั้น โคจรเข้าไปสู่ในเรือนของมรณะ ฉะนั้นความหมายของการที่ดาวประจำตัวด้านการเงินอยู่ในเรือนมรณะ เท่ากับว่ามันจะมีเหตุปัจจัยการที่เรียกว่าเงินเข้ามาเยอะก็จริง แต่มีจุดรั่วจุดไหลจุดออกเกิดขึ้นได้อยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นด้านการเงินของคุณจะเป็นลักษณะของการหาเงินได้คล่องตัวอยู่ จากการที่ดาวประจำตัวอื่นๆของคุณนั้น จะอยู่ในจุดที่ยังขับเคลื่อนได้ดีมากๆ แต่นั่นหมายความว่าเมื่อดาวประจำตัวด้านการเงินอยู่ในเรือนมรณะแบบนี้ มีเท่าไหร่ก็จะมีจุดของการที่จะเป็นรอยรั่วเกิดขึ้น หรือมีรายจ่ายเกิดขึ้นนั่นเอง แต่อย่างน้อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายที่เยอะอะไรก็แล้วแต่แต่มันก็ยังเป็นลักษณะของการเติมเงินเข้ามาอยู่ให้กับคุณได้อยู่อย่างต่อเนื่องนั่นเอง เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ต่อให้นะครับจะมีรายจ่ายเยอะ แต่รายรับของคุณยังไงก็ทันรายจ่ายแน่นอน สุดท้ายมันก็เลยจะเป็นลักษณะของการหมุนเงินนะครับที่ดีเกิดขึ้นทำให้คุณเองนะครับถ้าเกิดใครที่เครียดอยู่กลัวไม่ผ่านในเดือนนี้ ยังไงคุณก็จะผ่านพ้นไปได้เกี่ยวกับการเงินของคุณนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับความรักของคุณในเดือนนี้อาจจะไม่ค่อยสู้ดีนักเพราะเปรียบเสมือนกับการที่เรียกว่าดาวด้านความรักของคุณก็อยู่ในเรือนมรณะเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นความหมายของการที่เรียกว่าดาวศุกร์คือดาวแห่งความรักโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของมรณะเท่ากับว่าคุณเองอาจจะมีเรื่องราวของการติดติดขัดขัดเรื่องคู่ ความสัมพันธ์เกี่ยวกับชีวิตคู่อาจจะไม่ค่อยราบรื่นนัก อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของชีวิตคู่ของคุณอาจจะเจ็บป่วยได้ด้วยเช่นเดียวกัน หรือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่ครองอาจจะมีประเด็นปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับ คุณต้องรอหน่อย รอหลังจากวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หลังจากวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ดาวศุกร์หรือดาวความรักของคุณจะทำการโยกย้ายกันเกิดขึ้น หลุดจากเรือนมรณะ แล้วก็จะโคจรเข้าไปสู่ในภพสุภานั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่ดาวศุกร์ของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในภพสุภะมันจะส่งผลลัพธ์ทำให้ความรักของคุณมีความราบรื่นดีเกิดขึ้น มีเกณฑ์การที่ก่อนหน้านี้อาจจะระหองระแหงกัน อยู่ๆก็จะกลับมาคืนดีกัน หรืออยู่ๆก็จะมีจุดของการลงตัวกันได้มากกว่าเดิม และยิ่งกว่านั้นครับใครคาดหวังเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่พัฒนาขึ้นแล้วก็จะอยู่ในจุดที่ดีเกิดขึ้นเลยทีเดียวก็ว่าได้ เพราะดาวศุกร์ที่อยู่ในตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของราชาโชคเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นใครคาดหวังเกี่ยวกับการเติบโตจะมีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดี โดยเฉพาะใครที่เป็นหญิงนะครับจะมีรูปแบบของการที่ได้รับการช่วยเหลือจากคู่ครอง คู่รักคุณเป็นอย่างดี โดยเฉพาะถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับในเรื่องของการที่จะช่วยเหลือด้านการเงินแล้วแล้วก็เขาเรียกว่าคู่จะ support คู่จะสนับสนุนคุณเกิดขึ้นได้นั่นเอง ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ก็ลุ้นได้นะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเป็นต้นไป ฉะนั้นเรียกได้ว่านะครับใครนะครับคาดหวังเกี่ยวกับความรักที่ดีแล้วแล้วก็รอหน่อย หลังจาก ยี่สิบสอง สิงหาคมเป็นต้นไป ความรักจึงจะเริ่มลงตัว แล้วก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในตอนนั้นนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีพิจิกสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะลงตัวกันเลยทีเดียว ดีกันเลยทีเดียวเกี่ยวกับในเรื่องราวการงาน เกี่ยวกับในเรื่องราวของการเงินของคุณนะครับที่จะมีโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นได้บ้าง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ดี perfect นะครับแต่อย่างน้อยๆมันก็จะเป็นลักษณะของการที่แก้ปัญหาได้ดีอยู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นนะครับถึงแม้จะมีอุปสรรคบ้าง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคคุณผ่านไปได้อย่างแน่นอนนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ